ครับ มื้อนี้ก็มาฉีดเข็ม 2 เนาะ คนกับรอบบ่ายก็บ่ถือว่าหลายนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ รอบบ่ายคนสิหน่อย รอบเช้าคนหลาย รอคิวอยู่ครับผม แอสตร้า ครับ ฉีดเรียบร้อยแล้วเนาะ เข็ม 2 ครับ แอสตร้า ก็นั่งรอดูอาการครับ ครับ แต่จากนี้ก็ต้องพักผ่อนหลายๆ ครับผม ว่าต้องสิไข้แตกเนาะ ผู้ตรวจรอดูอาการครับ รอดูอาการประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม มันรอบบ่ายคนก็บ่หลายเนาะ ก็เลยแล้วเร็วครับ มารอบเช้า โอ้ คนหลาย ครับ มันก็กลับมาแล้วเนาะ ฉีดเข็ม 2 เรียบร้อยครับผม ซ่อมเบิ่งอาการ ก็ทรงเป็นวินๆ อยู่เนาะครับ เป็นวินๆ แล้วก็ผะอืดผะอมจักหน่อย นี่ผมก็มาได้สักพักแล้วครับ ก็จักหน่อยก็สินอนพักผ่อนเนาะ ก็ทรงก็บ่มีอาการหยังหลายดอกครับ รอลุ้นจัก 2 มื้อพุ้นล่ะ มื้อสองมื้อ หรือมื้อแลงสิไข้แตกบ่นี่ แล้วผมก็ซื้อยาพารามากินไว้แล้วครับ กันไว้เนาะ เลยเฮ็ดคลิปสั้นๆ นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ได้ครับเด้อ ทรงเป็นง่วงๆ ครับ ทรงเป็นแบบ เป็นวินจักหน่อย ผะอืดผะอมเนาะ ก็เลยสินอนพักคาว คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ได้ครับเด้อ